แล้ววันจริงผมก็จะมาสอน Power BI ไม่ใช่เรื่องนี้
อืม
นะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะรวมนะครับ แล้วก็มี slash คั่นนะครับ เราอาจจะใช้ and แล้วก็ตามด้วย slash นะครับ แต่ต้องมีฟันหนูคุม เพราะว่ามันเป็นข้อความนะครับ แล้วก็ and ตัวนี้ แล้วก็ตัว slash แล้วก็ and ตัวนี้นะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ อันนี้แบบทำแบบแมนนวลเลยนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะใช้คำสั่งอื่นนะครับ ถ้าใครอยากทำตามก็ดูตรงข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสูตร
ใช่
นะครับ เราก็จะได้ข้อความที่มี slash คั่น slash คั่น แต่ถ้าเกิดมันมีสัก10 คอลัมน์เราพิมพ์ไม่ไหว
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่
ต้องมานั่งพิมพ์ and slash ฟันหนู and slash ฟันหนูนะครับ ก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ concatenate นะครับ
คอน
เราอาจจะใช้ตัวนี้ แต่มันก็คล้ายๆกันนะครับ
ทีนี้
มันเหมาะกับรวมข้อความอย่างเดียวเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีตัวอื่นคั่นก็จะง่าย เหมือนกันนะครับ
อืม อ๋อ concatenate แล้วก็เลือกคอลัมน์มาเลย
เราอาจจะแมนนวลใช้ and เลย เราอาจจะใช้ concatenate
concatenate
นะครับ หรือถ้าเราจะเอาแบบง่ายที่สุดเลย
GLI
เราก็ใช้ text join
อืมอืม
นะครับ โดยเรามันจะถามว่าเราจะเอาตัวคั่นเป็นตัวอะไรนะครับ
Text join
delimiter เนี่ย
T
เราบอกว่าเราเอาตัวคั่นเป็นตัว slash
join
มันจะถามว่าจะให้เว้นค่าว่างไหม
join
หรือว่ารวมค่าว่างนะครับ กรณีที่มัน
join
มีค่าว่างที่เราจะเอามาเชื่อม เราบอกว่าเราเว้นค่าว่างก็คือ true นะครับ
อืม
ดูนะครับ จากนั้นผมก็ลากปึ๊บ 3 ตัว นะครับ ลาก 3 ตัวมา แบบนี้ text join นะครับ แล้วก็เอาตัวคั่นเป็นตัว slash เว้นค่าว่าง แล้วก็รวม 3 ตัว อย่างนี้ง่ายสุด ถูกไหมครับ Text join นอกจากเราจะใช้ในแนวนอนได้แล้ว เรายังใช้แนวตั้งได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น กรณีที่เป็นก D A T E แบบนี้นะครับ
สองไปถึง ไป แล้วจุด
ปกติเราลากแนวนอนใช่ไหมครับเมื่อกี้ ถ้าเป็นแนวตั้งเราก็สามารถทำได้นะครับ
ตั้ง text join
แบบนี้เลยนะครับ
อ๋ออ๋อเราลากเอาเอง ให้เจาะตรงว่า
คำอธิบายก็คือนะครับ
เทค
ตัวเชื่อมให้เป็นฟันหนูติดกันนี่คือไม่มีอะไรเลยนะครับ
อ๋อ
เห็นไหมครับเราจะเชื่อม
มันไม่มีอะไร
4 ตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับ เราก็ใช้ text join นะครับ เชื่อมโดยฟันหนู 2 ตัวติดกันก็คือ ไม่มี
ไม่มีอะไร
อะไรเลย นะครับ true ก็คือไม่เอาค่าว่าง
ถูก
ไม่เอาช่องว่างนะครับ แล้วก็เป็น M2 ถึง M5 ก็คือ M2 D A T E มันก็เลยมาเชื่อมกันเลยเป็น date
ใช่
เพราะงั้นเด็ก text join นี่ทำได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนในการเชื่อมข้อความ แต่ถ้าเราเอา ตัวคั่น
อืม
เช่นเราอยากเอาบวกเข้าไปอย่างเงี้ย
ต้องอยู่ตรง
มันก็จะกลายเป็น d บวก a บวก t บวก e
อืม
ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาที่
มาที่
คอลัมน์ที่ชื่อว่า from เลยนะครับ
ฟอร์ม
ผม insert เข้าไป 1 อันนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็นั่งดูอย่างเดียวแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ผมจะเอา 3 ตัวออกมานะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง อะไรครับ left ใช่ไหมครับ
Left.
ดึง 3 ตัวออกมาจากคอลัมน์ form นะครับ ก็คือต้องการที่จะเอาคำว่า TFV 3 ตัวนี้ออกมานะครับ เราก็คำสั่ง left แล้วก็ข้อความไหนข้อความนี้นะครับ มันก็จะถามว่าเอากี่ตัวนำชา เราก็บอกเอา 3 ตัวนะครับ มันก็จะได้ TFV ออกมา อันนี้คือวิธีที่ใช้คำสั่ง Formula ที่ชื่อว่า left แต่ว่าถ้าเราอยากจะ เดี๋ยวนี้ถ้า Excel ใหม่ๆ ก็จะมี Flash Fill นะครับ Flash Fill ก็จะฉลาดนะครับ เราก็พิมพ์ TFV คล้ายๆอย่างเขาเนี่ยนะครับ เรากด Enter เรากด Ctrl E มันก็จะฉลาดพอที่จะรู้ว่าเราต้องการข้อความอะไรนะครับ เป็น Flash Fill
Formula S 2 3 8 4
ประมาณนี้นะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะมาอีกนิดนึงนะครับ ผมอีกสัก 2-3 อย่างหมดแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าในโทเค็น USDT เนี่ยมีหลายอย่างมากเลยนะครับ มี USDT Neo Royal อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าผมต้องการที่จะให้มี amount แค่ USDT นะครับ ถ้าเป็นโทเค็นอื่น ผมจะลบจำนวนออกไปเลย ไม่ให้มี ให้มี amount แค่ ให้มีตัวเลขแค่ที่มันเป็น USDT อ่ะพูดง่ายๆนะครับ เราจะทำวิธีไหน
เลือก
บางคนก็อาจจะกรองเอาก็ได้นะ
กรอง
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 แล้วก็มานั่ง delete ทีละอัน ถ้าใครขยันนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้สูตร เราก็อาจจะใช้เงื่อนไข if นะครับ ถ้าตัวนี้เท่ากับอะไรครับ USDT ใช่ไหมครับ
USDT
นะครับ ถ้าใช่ก็เอาตัวนี้ไปคูณ 1 ให้มันเป็นค่า number นะครับ ถ้าตัว x 2เนี่ยเท่ากับ USDT ก็ให้ตัวเลขมาคูณ 1 แต่ถ้าไม่ใช่เราจะลบมันออกไปเลย ก็ใช้ replace ออกไปนะครับ replace otext คือตัวนี้ เริ่มตั้งแต่ตัว 1 นะครับ เริ่มไปกี่ตัวดีก็เริ่มไปสัก 20 ตัว
Y 2
แล้วให้เป็นคำใหม่ว่าอะไร ให้เป็นคำใหม่ก็คือไม่ต้องมีอะไรเลย
อืม
นะครับ อธิบายอีกรอบนะครับ ถ้า x 2เท่ากับ USDT ก็ให้เอาค่า amount เนี่ยมาคูณ 1 เพื่อให้เป็นจำนวนที่แท้จริง เป็น number ที่แท้จริง แต่ถ้าไม่ใช่ก็ replace
ยิบ
y 2ออกไปเลย ให้ไม่มีค่าอะไร 20 ตัว
อืม
นะครับ อ้าว ผิดตรงไหน อ่ะ ได้แล้ว ใส่วงเล็บขาดไปตัวหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ครับ เราลองดูว่าจริงไหม พอเรากรองเป็น ed ed ก็จะไม่มี amount อยู่ พอเรากรองเป็น neo neo ก็จะไม่มี amount อยู่ เพราะว่าเราให้มันลบออกไปเลย ถ้าไม่ใช่ USDT
U C เท่ากับ USDT
ก็เป็นการเอา
แล้ว
อันนี้มาปะติดประต่อกับอันนี้ ในการทำงานกับสูตรร่วมกันแค่นั้นเอง
J ให้ J 2คูณด้วย1คูณด้วย1แล้ว
สุดท้ายนะครับ
Replace แทนค่า
เป็นปัญหาของเวลาพวกเราทำ Excel แล้วต้องการที่จะเอารูปภาพมาใส่
CLAC
มันมักจะ เพเยกเพเยอเกินช่องบ้าง เต็มช่องบ้าง ล้นช่องบ้าง ถูกไหมครับ ต้องมานั่งปรับ ถ้าใครที่ใช้ 365 นะครับ เรามีฟังก์ชันใหม่ที่ชื่อว่า Image นะครับ
365
เบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องเอาภาพที่มันมีลิงก์ของ URL เนี่ย มาใส่ไว้ก่อนนะครับ อันนี้จบแล้วแค่ 11:30 น จริงๆจะไป Pivot Table แต่ว่า ไม่เป็นไรดีกว่านะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ สมมุติท่านมีลิงก์ของรูปภาพนะครับ แบบนี้ นะครับ ถ้าเราใช้ 365 ผมแนะนำให้เราใช้ 365 นะครับ เสียตังค์หน่อย นะครับ เราใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า image นะครับ มันจะถามว่าต้องการเอาจากซอสไหน แล้วก็คลิกตรงนี้ สักครู่นะ
เท่ากับ
นะครับ
Image
ถ้าใครมี 365 ก็ลองทำดู แต่ว่าในไฟล์ผมก็จะมีอยู่แล้ว แต่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะ
Image Image
นะครับ รูปก็จะถูกดึงออกมา ตามลิงก์ที่เราใส่ไป แล้วก็มาอยู่ในกรอบให้เราสวยงามเลย นะครับ จะเป็นปัญหากับนักสืบที่เราไปทำแผนที่กล้อง จะเป็นปัญหามาก เพราะว่า มันภาพมันจะไม่อยู่นิ่งในกรอบใช่ไหมครับ ถ้าใครมีประสบการณ์ เมื่อเรา ให้ Image ดึงภาพออกมาจากลิงก์ นะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะ ลากสูตรลงมาได้เลยนะครับ รูปก็จะ มาปรากฏตามลิงก์
Enter โอ้โห
นะครับ ไม่ว่าท่านจะขยาย มันก็จะอยู่ในกรอบของมันนะครับ จริงๆแล้วมันสามารถไปตั้งค่า กำหนดไซส์ได้อีก นะครับ ในฟังก์ชัน สูตรของ Image เนี่ยนะครับ แต่ว่าเราเอาแบบสั้นๆเลยนะครับ แค่นี้
ก็ได้แล้ว
ถ้าใครมี 365 ก็ลองดู ลองเล่นดู
ได้อยู่
นะครับ แบบนี้ กรณีนี้เราสามารถใช้ ร่วมกับคำสั่ง VLOOKUP ได้ด้วย นะครับ เช่นเท่ากับ นะครับ VLOOKUP เรียก นะครับ เรียกคำสั่งแล้วให้มาแสดงรูปภาพนะครับ
เปล่า
ผมใช้ VLOOKUP นะครับ lookup value ตรง D2 table array เป็นตรงนี้นะครับ เราต้องการให้มันเรียกข้อมูลตรงนี้
ดีหรือเปล่า
เราใส่ F4 เข้าไปหน่อยเพื่อล็อกเซลล์ นะครับ จากนั้นให้เลือกคอลัมน์ที่เท่าไหร่มาแสดงก็คือคอลัมน์ที่2นะครับ แล้วก็เป็นแบบ exact match ก็คือต้องเหมือนเป๊ะๆนะครับ ถ้าใครใช้ VLOOKUP เป็นก็จะเข้าใจ นะครับ ทีนี้เรา ต้องการเรียกรูปภาพคาหนึ่งเราก็พิมพ์แค่คาหนึ่ง รูปมันก็จะเด้งออกมาไปเรียกรูปภาพคาหนึ่งออกมาให้เรา ผมว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากเลยนะครับ อันนี้ สมมุติเราต้องการ tree 1 ภาพต้นไม้ที่1 เราก็พิมพ์ tree 1 ออกมา กด enter มันก็จะไปเรียกรูปภาพที่1ออกมาให้ เหมาะสำหรับการทำแผนที่กล้องมากๆ ถ้าเกิดใครเป็นสปก.ที่แบบเวลามีเคส แล้วก็ต้องทำแผนที่กล้อง เก็บภาพ ภาพผ่านจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ แล้วตั้งชื่อภาพนะ สมมุติตั้งชื่อว่า กล้อง หน้ากองปราบแบบนี้นะครับ เราอยากรู้ว่ากล้องหน้ากองปราบเป็นไง เราก็เรียกดูได้เลย ปึ๊บ ก็ขึ้นมาให้ โดยที่ภาพพวกนี้เราอาจจะไปใช้การฝากไฟล์ไว้บน คลาวด์หรือบนเว็บก็ได้ นะครับ เป็นฟังก์ชันที่ ดีมากอันนี้นะครับ
อืม อืม อ่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับ มีท่านใดสงสัยไหมครับ
อืมเดี๋ยวจะลองทำ
มีอะไรไหม จะดูสูตรนี้อ่ะหรือว่ายังไง
อืมที่สุด อืม อืม สอง อืม ไม่เกิน
ของผมมันเป็น 365
ปีมัน
ก็ซื้อ 365แล้วก็มันได้คลาได้ OneDrive 1 เทด้วย
อืม
นะครับ ไว้เก็บข้อมูลต่างๆ
ที่เดี๋ยวนี้สายนี่ อืม
เมื่อก่อนก็เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ครับ พอเมาแล้วก็หายหมดนะครับ เราเก็บไว้ใน cloud ดีกว่าคราวหลัง ลืมนะครับบางทีก็ลืมหายนะครับ แต่เก็บไว้ cloud ก็ต้อง ข้อมูลอะไรถ้าเราไม่บอกใครไว้ก็
อืม
เราหายไปก็ไม่มีใครเข้าได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นมี cloud แล้วก็บอกรหัสเมียไว้หน่อยนึงนะครับ เผื่อว่าเรา เมียจะได้ไปเอาข้อมูลของเราได้นะครับ
เป็นห่วงเมีย
ขออนุญาต แค่นี้เนาะนะครับ จะได้พัก ไปกินข้าวครับงั้นขอบคุณมากครับ
ได้
แค่นี้ครับ
อ๋อ